สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับขับซ่า 34 นะครับ
ครับผม
เอ๊ะช่วงนี้เราจะลุยกันบ่อยไปป่ะพี่
ก็ ทำตามหน้าที่
<laughs> วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับกับรถในรูปแบบสไตล์
ครับ
SUV ที่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ไปชมในแง่ของรายละเอียดครับในจุดที่มีการปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงใน Chevrolet Captiva คันนี้ครับ นี่เป็นโฉมที่ 2 ด้วยเพราะว่าเป็นการ facelift ใน generation ที่ 2 แล้วครับ
อ่าครับ
ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับมีหลายส่วนและก็ไฮไลท์ของรถที่น่าสนใจมีการปรับแล้วก็เสริมเรื่องของในแง่ประโยชน์ใช้สอยและก็ความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับ ถ้ามองจากทางด้านหน้าเนี่ย Captiva ก็ยังรูปทรงดีไซน์คงสไตล์เดิมไว้นะครับ
ใช่ผมมองดูว่าเป็นรถที่ดู โดดเด่นในเมืองอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่รถที่จะไปดู สมบุกสมบัน
ใช่
ครับ
จากทางนั้นหน้าจุดเด่นของค่ายอยู่แล้วนะครับ Dual Pod Grille นะครับกับโบไทขนาดใหญ่ตรงกลาง
ครับ
จุดที่เปลี่ยนไปชัดๆในคันนี้ก็คือนี่ฮะลักษณะของดีไซน์ของไฟ fog lamp แล้วก็
ครับผม
ลายของแนวไฟหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนไปสำหรับทางด้านหน้านะครับส่วนทางด้านข้างก็จะมีเรื่องของชิ้นกาบ
ครับผม
เป็นบันไดข้างที่จะเหยียบภายในตัวเลยนะครับลักษณะดีไซน์เป็นขอบแบบโครเมียมแล้วก็มีการเพิ่มในระบบที่เป็น Smart Entry ครับเปิดเข้าออกประตูโดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทหรือว่ากุญแจ
อ๋อครับ
นะฮะส่วนทางด้านท้ายก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในรูปทรงของแนวดีไซน์ไฟท้ายใหม่ครับชุดไฟท้ายก็จะมีลักษณะเป็นทรงแบบ LED แล้วรวมถึง Smart Entry เนี่ยผมสามารถที่จะเปิดแตะเข้าได้ทุกตำแหน่งของรถนะครับ
รวมทั้งประตูท้าย
ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เข้าได้ครบเลยครับในทุกตำแหน่งของ ตัวรถครับ
สะดวกขึ้นเยอะ
ใช่ครับ ส่วนของเครื่องยนต์นี้ก็มีการเปลี่ยนเช่นกันนะครับ
ตอนนี้เป็น 2,000 ดีเซลเทอร์โบ
TGDI ใช่ครับ
ครับ
บล็อกแรกเนี่ยเริ่มต้น Captiva Diesel Turbo จะมีแรงม้าอยู่ที่150แรงม้าครับ
ครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น160กว่าละ
ใช่ครับ
ครับ
163แรงม้าแต่จุดที่สำคัญก็คือในการปรับครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มแรงดันของตัวชุดหัวฉีด common rail ให้เป็น 1,800 บาร์ครับ
อ่าครับผม
สิ่งที่ตามมาก็คือลักษณะการปรับโหมดแปรผันของเทอร์โบบวกกับการทำงานที่จะส่งแรงบิดออกมาตั้งแต่รอบ 1,750 รอบไปถึง 2,750 รอบเนี่ยมีช่วง torque ที่กว้างมากขึ้นครับ
เดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยมสำหรับการแนวทางการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลนะครับให้ มีแรงบิดมาสูงสุดตั้งแต่ที่รอบต่ำๆครับ
ครับ ตรงนี้ก็เข้าไปเสริมลักษณะของการขับขี่ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าได้แรงม้าสูงขึ้น แรงบิดมาสูงสุดตั้งแต่รอบต่ำและมีให้ใช้กว้างคู่กับเกียร์6
ครับ
speed แล้วก็ โอ้โห
แล้วก็จะตามมาด้วยความประหยัด
สำหรับภายในเป็นไงครับ
หรูหราสะดวกสบายนะ
ครับ
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นลงไม่ว่าจะเป็น ช่วงศีรษะ แล้วก็ตัววัสดุของเบาะนั่งซึ่ง มีการปรับปรุงเป็น ลายฉลุซึ่ง ช่วยทั้งระบายความร้อนแล้วก็ลดความ อับ นะครับ
เวลานั่งเดินทางไกลๆนะครับ
ใช่ครับผม
นั่งได้สบายมากขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันหน่อยไหม
แต่ผมขอนิดได้ไหมพี่ทางด้านหน้าเนี่ยมีหลายจุดน่าสนใจนะครับ สำหรับคนที่สนใจว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นลักษณะ facelift อาจจะคิดว่ามีการเปลี่ยนปรับปรุงแค่ภายนอก แต่ข้างในเปลี่ยนเยอะครับ ขอบพิมพ์โครเมียมต่างๆนะครับ ลักษณะของเรือนไมล์รวมถึงชุดหน้าจอที่มีการควบคุมเนี่ยมีโหมดฟังก์ชันในการ ควบคุมบังคับนะครับสำหรับการใช้งานหน้าจอเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหลายส่วนด้วยกันครับ แล้วก็ ลักษณะของการวางชุดอุปกรณ์รวมทั้งสีต่างๆเนี่ยถูกปรับให้ดีมากขึ้นครับนะครับที่ว่าคันนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ SUV ธรรมดาทั่วไปหรือรถอื่นๆเนี่ย พวงมาลัยจะวงใหญ่กว่าฮะ
แต่วงใหญ่ความจริงก็มันก็มั่นอกมั่นใจดีนะเวลาขับ
ใช่ครับ แล้วก็เวลาควบคุมเรื่องของน้ำหนักกับช่วงระยะแขนวางเนี่ยผมว่ามันเต็มมือดี
ไปไกลๆไม่ค่อยเมื่อยอะถ้าพวงมาลัยใหญ่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นด้านข้างก็จะมีส่วนของ multifunction ที่ควบคุมโหมดฟังก์ชันต่างๆครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยชุดเครื่องเสียง ฝั่งขวานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดพัดลมระบบปรับอากาศแล้วก็ Cruise Control ครับ
อ่า ครับ
ผมว่าในมุมตำแหน่งเบาะหลังเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับระยะสำหรับผู้ที่นั่งแถวตอนหน้า เบาะหลังมี step ที่นั่งที่สูงมากกว่าครับ อันนึงที่สามารถทำได้เหตุผลเพราะว่ารถเนี่ยถูกออกแบบให้มีลักษณะ รูปทรงแล้วก็ headroom ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นที่นั่งเนี่ยจะถูกไล่ step มาครับ แถว2เนี่ยจะสูงกว่าแถว 1 เพราะฉะนั้นทำให้มีลักษณะที่ได้เห็นวิวมีส่วนร่วมกับการเดินทางฮะ
ใช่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 
ไม่ถูกนั่งจมอยู่ข้างหลังอย่างเดียวนะครับ
ขึ้นขึ้นเขาลงเขาไม่ค่อยเมานะ
ใช่ฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นรถ หนึ่งที่มีขนาดมิติภายในห้องโดยสารถ้าเปรียบเทียบใน segment นี้สำหรับรถที่จำหน่ายในประเทศไทยแล้วเนี่ย ใหญ่ที่สุดอยู่นะครับถึงปัจจุบัน
นี่แหละครับจุดเด่นก็คือพื้นที่เวลาเราปรับแล้วมันได้ความราบเรียบ
ครับ
นะเวลา เอาของขึ้นลงเนี่ย
ฮะ
มันจะสะดวก
โอ้โห ผมเลยอยากซนเลยฮะ <laughs> นี่โอ้โห เนี่ยผมมีฟูกนิ่มๆหน่อยนะ <laughs> นะฮะจุดสำหรับการใช้งานในลักษณะของโหมดในการรองรับน้ำหนักแล้วก็ใส่สัมภาระเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ
ผมว่าพอนอนเลยนะเนี่ย ครับ
เพราะว่าถูกปรับให้มีลักษณะของเนื้อที่แล้วก็พื้นที่ของเบาะเนี่ยที่เป็นด้านหลังแบบแข็งๆวัสดุที่เป็นพรมแบบนี้ก็จะลดการเกิดรอยขูดขีดจากวัสดุ สิ่งที่สำคัญนี่ ตู้แอร์แยกเลยสำหรับผู้โดยสารแถวที่3ครับ ไม่ต้องพะวงเรื่องของอากาศหรือว่าอุณหภูมิสำหรับห้องโดยสารที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่
อ่า
เพราะว่านอกจากตัวชุดแอร์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะพัดลมอย่างเดียว แต่มีลักษณะของตู้ระบายที่เป็นแผงคอยแอร์เนี่ย
อ่า
แยกสำหรับผู้โดยสารท้ายโดยเฉพาะเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีในแง่ของประโยชน์ใช้สอย ในแง่ของฟังก์ชันจากเนื้อที่เดิมนะครับ ที่พับ ไม่ได้พับเบาะแถวที่3เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าลิตร 450 กว่าลิตร แต่พับรูดลงมาแล้วเนี่ย 900 กว่าลิตร รวมถึงเบาะแถวที่ 2 ด้วยแล้ว ใส่ mountain bike สัก 2-3 คันได้เลยนะ
ไม่มีปัญหาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ครับผม
Chevrolet Trailblazer ใหม่
Chevrolet, find new roads.
คุ้มค่าอุ่นใจไร้กังวลที่ MMS Bosch Car Service
ขับซ่า 34